สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลคลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของราศีตุลนะคะ เราจะทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมให้กับชาวราศีตุลค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมค่ะถึง 15 พฤศจิกายนทางช่องเรานะคะทุกคลิปเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะหลายๆช่องอาจจะ นับตามศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นก็ดูช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นๆนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในคลิปของเราจะมีทริคคำแนะนำดีๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลให้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องของชุดตัวเลขนำโชคก็อาจจะมีแทรกเข้าไปในคลิปด้วยเช่นเดียวกันพร้อมกับวิธีการปรับแก้นิดๆหน่อยๆนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวสองราศีตุลก็ดีนะถ้าเกิดว่าคุณมีญาติพี่น้องหรือมีคนสนิทคนใกล้ตัวนะคะเป็นชาวราศีตุลก็ลองนำคำแนะนำไปใช้ด้วยก็ได้นะไปสะกิดบอกคนข้างๆก็ได้นะคะ อ่ะเราเริ่มกันเลยค่ะที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ไปที่เรื่องของความรักแบบเน้นๆเลยเนาะเราจะเน้นให้โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของความรักความรักของเราจะแบ่งเป็น3 part นะคะ part ที่1คนโสด part ที่2คนคุยและ part ที่3ก็คือคนมีคู่หรือคนมีความรักนะคะไปค่ะการงานของชาวราศีตุลช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ชาวราศีตุลช่วงนี้การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะขออนุญาตเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลทุกท่านนะคะต้องบอกก่อนว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะย้ำบ่อยมากเลยว่าในการทำนายของเราเป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็หยิบแต่สิ่งที่ดีๆไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่แล้วกันนะ ขอให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ ในราศีตุลนะคะโชคดีแล้วกันนะก็อวยพรให้ก่อนที่จะเปิดไพ่ครบทุกสถานะเลย <laughs> ไพ่ชุดแรกที่ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะชาวราศีตุลคุณ ค่อนข้างที่จะ active action เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะเป็นคนที่มี passion ในการทำงานมากๆเลยในช่วงนี้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะด้วยความที่ตั้งใจตั้งอกตั้งใจทำงานนะคะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วอ่ะ ใครจะมาทำงานกับคุณเนี่ยทำแบบเล่นๆไม่ได้เลยนะ ใครที่ทำงานร่วมกับคุณแบบเล่นๆไม่ได้เลยเพราะคุณจริงจังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน คุณมองว่าตอนนี้เรื่องของการทำงานอ่ะคุณโฟกัส ว่า <coughs> โฟกัสถึงสิ่งที่ <coughs> ขออภัยค่ะ โฟกัสถึงสิ่งที่สำเร็จ โฟกัสถึงเป้าหมาย ต่อให้มันเหนื่อยคุณก็จะทำเพื่อให้เป้าหมายมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คุณเป็นถึง The Empress เลยค่ะ เป็นถึง The Empress เป็นถึง The World นะคะ โอกาสทางด้านการเงินของคุณที่มาจากการทำงานเนี่ย โบมองว่ามีหลายช่องทางมากๆเลย <laughs> เหมือนคุณตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอะได้รับโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างที่ มีโอกาสได้ทำงานออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ศึกษาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์ แล้วทำให้งานของคุณสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่รอนะคะ รอในการเรียกไปทำงานอยู่ เรียกตัวไปทำงานอยู่ สมัครงานไว้ใดๆก็แล้วแต่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ ช่วงน่าจะได้ช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะ ชาวราศีตุลเท่าที่มองจากหน้าไพ่เรื่องของการงานไม่มีอะไรเป็นปัญหา เพราะคุณค่อนข้างที่จะขยันเลยทีเดียวนะ สร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรที่ได้เงินเอาหมด งานไม่ค่อยเกี่ยงค่ะ อะไรที่ได้เงินเอาหมดเลย ราศีตุลช่วงนี้นะ แอบขี้เหนียวเบาๆนะเราอะ <laughs> นะไปกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกันเลยนะคะ ชาวราศีตุล ตอนนี้โบอัดคลิปนะ เป็นช่วงเวลา 5 ทุ่ม โอ้ยไม่สิเที่ยงคืนพอดีเลย <laughs> เสียงก็อาจจะ power อาจจะน้อยลงนะ เพราะว่าก็ทำงานด้วยแล้วก็ใช้เสียงทั้งวันละ ไปค่ะ โชคลาภของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว การเงินโชคลาภของชาวราศีตุลช่วงนี้นะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ ดูดิ ดูไพ่ขึ้น ควีน เหรียญ คิง เหรียญ ทำงานขนาดนี้ ขยันขนาดนี้ เงินจะไปไหน เงินไปกับครอบครัว <laughs> หมดไปกับครอบครัว ดูสิ หมดไปกับครอบครัว หมดไปกับคนรัก มีเกณฑ์ได้เปย์ของกับคนที่รักด้วย มีเกณฑ์ว่าจะหมดเงิน เสียเงินไปกับการซื้อของที่คนที่เรารักชื่นชอบ ถ้าคนที่มีแฟนแล้วเนาะ มีเกณฑ์ที่จะได้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ นะ คือซื้อ คือได้มายังไงก็ คือเสียไปยังไงก็มีความสุข ต่อให้ได้เสียไปก็มีความสุขค่ะ นะ ไพ่บอกแบบนี้ อาจจะแบบว่ามีเงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่ก็ความรับผิดชอบในครอบครัวก็ค่อนข้างสูงนะ ได้และรับอย่างน้อยๆก็คือไม่ติดขัดอะ มันก็เท่าๆกัน มันมีความ balance กันอยู่รายรับกับรายจ่าย แต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะ เวลาเรามีเราก็อยากให้คนที่เรารัก <coughs> ขออภัยค่ะเวลาเรามีเราก็อยากให้คนที่เรารักอยาก support คนที่เรารักมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเงินถ้าคุณเหมือนคุณมีคติประจำใจว่าเงินน่ะ ถึงมัน หมดไปมันก็หาใหม่ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าคนที่เรารักอ่ะจะหาใหม่บ่อยๆมันก็ยังไงอยู่อะไรประมาณนี้เนาะอาจจะหมายถึงครอบครัวของคุณก็ได้นะคะอาจจะหมายถึงคนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโชคลาภทางการเงินให้โฟกัสไปเลยนะที่เลขทะเบียนบ้าน ให้โฟกัสไปเลยที่เลขทะเบียนบ้านแล้วก็สิ่งที่อยู่ในบ้านที่เป็นตัวเลขนะคะอาจจะเป็น เลขนอกเหนือจากเลขทะเบียนบ้านนะคะลองมองไปรอบๆตัวว่า ในบ้านนะคะเรามีในบ้านของเรามันมีเลขอะไรที่เด่นๆที่เป็นแบบอาจจะเป็นรูปภาพหรืออะไรแบบเนี้ย ที่แบบเด่นผ่านตาขึ้นมาตัวแดงๆอ่ะเลขชุดนั้นล่ะค่ะจะให้โชคกับคุณนะคะชาวราศีตุลยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ ไปกันต่อที่เรื่องราวของความรักชาวราศีตุลกันบ้างนะ ชาวราศีตุลท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID มหาโบได้ที่ ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ความรักเริ่มต้นกันด้วยที่สถานะของคนโสดนะคะคนโสดตุลเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยในช่วงนี้เสียงก็จะหายนะ เสียงโบหายอ่ะยังไงก็อดทนฟังกันนิดนึงนะมันดึกแล้วอ่ะ <laughs> นะช่วงนี้รู้สึกว่าใครที่เข้ามาแบบไม่ชัดเจน คุณก็ไม่เอาเนาะคุณรักตัวเองอ่ะ คุณรักตัวเองมากๆเลยคุณรอคนที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันอยู่ต่อให้จะเหงาก็เหอะคุณอดทนรอได้คุณตอนนี้คุณเปิดใจแล้วแล้วคุณเชื่อว่ารักแท้มีจริง คุณเชื่อว่ารักแท้มีจริงขออนุญาตขยายไพ่เดทโอเค ขยายไพ่เดทด้วยไพ่9ถ้วย เหมือนก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณมีคนที่มีคู่เข้ามาในชีวิตหรือเปล่า แล้วคุณรู้สึกว่าตัดจบไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ โฟกัสไปที่คนที่เกิดราศีเมษ ราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกด้วย มีนกรกฎพิจิก นะก่อนหน้านี้มีดีลกับคนที่เกิดราศีดังกล่าวไหมลองวิเคราะห์ดูนะเหมือนคุณตัดจบกับเขาไปแล้วอ่ะ เหมือนคุณตัดจบหรือว่าห่างกันออกมาแล้วแล้วก็บล็อกกันไปแล้วอาจบางคนอาจจะบล็อกบางคนอาจจะหายกันไปเฉยๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะชาวราศีตุลเนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวได้นะฉันรู้สึกว่าฉันรักตัวเองนะคนโสด นะใครที่ศีลไม่เสมอกันไม่ต้องเข้ามาเลยฉันขออยู่แบบเงาๆดีกว่าฉันไม่ต้องการคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่ามาทำให้วุ่นวายใจ ต้องการคนที่มาแล้วชัดเจนเลยถ้าไม่พร้อมที่จะชัดเจนเธอจะไปไหนก็ไปอะไรประมาณนี้เป็นแบบนี้เลยนะคนโสดไปกันต่อที่คนที่มีคู่กันดีกว่า ขออภัยค่ะไปกันต่อที่คนที่ เป็นคนคุยสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ ชาวราศีตุลสถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ชัดเจนก็คนคุยเนาะ ก็เป็นแค่คนคุย เป็นคนคุยอยู่อะไรแบบนี้ก็จะ พัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนหรือเปล่านะมาลุ้นกับหน้าไพ่ดูแล้วกันเนาะ The Hermit ขึ้นไพ่สัญลักษณ์ของคนราศีกันเนาะ เหมือนคุณ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ โอ้โหไพ่พระขึ้น คนราศีตุลจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งคือชอบความชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ชอบความชัดเจนตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ เป็นคนธาตุลมที่ อยู่ปลายธาตุลมนะแล้วก็ มีอารมณ์แปรปรวนพอสมควร นะชอบคนง่ายหลงไหลคนง่ายธรรมดาค่ะหน้าไพ่มาก็ออกแนวแบบว่า คุณกำลังลังเลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ค่ะ คุณไม่รู้ว่าจะต้องไปต่อหรือหยุดก่อน ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนคุยคุยหายหายคุยคุยหายหายแต่เท่าที่ดูนะคุณทั้งคู่อ่ะ คิดตรงกันคือหนึ่งเลยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก 100% นะคะสองเลยคือโฟกัสเรื่องงานคุณทั้งคู่คิดเหมือนกันสามเลยคุณทั้งคู่คิดว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันสุดท้ายแล้วโลกจะเหวี่ยงให้มาเจอกันคุณทั้งคู่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพรหมลิขิต นะสำหรับคนคุยนะ ของตัวคุณเองก็มีความรู้สึกลังเลในสถานะและความสัมพันธ์ฝ่ายเขาก็ลังเลเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่ แต่ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกว่ายังมีความลับอยู่ไหมยังมีใครคนหนึ่งใดคนหนึ่งมีความลับในความสัมพันธ์อยู่ไหม มีใครที่ยังไม่ได้บอก ความรู้สึกด้วยนะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่ชัดเจนกับความรู้สึกด้วยนะ เหมือนคุณกำลังดีลกับคนที่เกิดในราศีกัน พฤษภกันมังกรราศีเมถุน เมษด้วยค่ะ กุมด้วยค่ะ กันกุมมิถุน พฤษภ มังกร เมษ ใช่หรือไม่ถ้าใช่พิมพ์ขึ้นมาบอกด้วยนะคะนะก็ประมาณนี้เลยใจคุณตรงกันนะหลายๆอย่างคุณคิดตรงกันนะแต่มีใครคนหนึ่งใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ <coughs> ไม่อยากให้รู้อะไรบางเรื่อง แต่ถ้าคุณถามเขาอาจจะตอบก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณถามเขาก็อาจจะตอบก็ได้คุณกับเขามีความเชื่อเหมือนกันแล้วก็แอบไปดูดวงกันและกันมาด้วยนะ ตุลก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เดือนกรกฎาคมโบมองว่าน่าจะมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกันมากขึ้นจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะนะไปกันต่อที่คนที่มีคู่กันดีกว่าค่ะชาวราศีตุลทีนี้ใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถทักมาที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะชาวราศีตุลท่านใดที่อยากจะขยายความเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักอยากรู้ว่าการงานการเงินของคุณจะพัฒนาไปในรูปแบบไหน หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรักว่าคุณกับเขาอะค่ะไปต่อกันได้หรือเปล่าเป็นคู่กันหรือเปล่าและเป็นคู่กันในเชิงลักษณะไหนต้องปรับต้องแก้อะไรยังไงทักส่วนตัวมาหาโบได้เลยนะคะที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปนะคะในการดูดวงของโบนะคะจะมี2แบบนะคะแบบวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็แบบเปิดไพ่เพราะฉะนั้นทั้ง2อย่างต่างกันนะก็รายละเอียดก็เพิ่มเติมมาที่ LINE ID ได้เลยนะคะทีนี้เราไปกันต่อที่สถานะของคนมีคู่ชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลที่มีคู่มีแฟนแล้วนะมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงระยะนี้ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ The Fool ขึ้นมา มี การให้สเปซซึ่งกันและกันเนาะ มีคนแอบ ห่วงอยู่ห่างๆรู้สึกว่าไพ่ห้าเหรียญ มาทุกเรื่องเลยเนาะ การงานการเงินก็ขึ้นนะความรักก็ขึ้น โอเคขออนุญาตอ่านทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะรู้สึกว่าอยู่กันเหมือนเพื่อนเนาะรู้สึกเหมือนอยู่กันแบบรู้ใจกันนะคะมีสเปซให้กันและกันถึงจะขัดแย้งกันแต่ก็เข้าใจกันดี นะถึงจะมีบางมุมที่แบบขัดแย้งกันบ้างแต่ก็เข้าใจกันดีเพราะว่าคุณกับคู่ของคุณนะคะคู่ของคุณอาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิก นะ มีนกรกฎพิจิกราศีกันด้วยนะแล้วก็ มี เมษสิงห์ธนูด้วยค่ะนะลองดูนะว่าเกิดในราศีนี้กันไหมคู่ของคุณนะรู้สึกว่าให้อิสระนะคะทางความคิดกันแล้วก็มีสเปซให้กันและกันอาจจะมีขัดแย้งกันบางเรื่องบ้างแต่สุดท้ายก็เข้าใจกันดีค่ะมีการวางแผนครอบครัวมีโอกาสที่จะมีบ้านมีรถร่วมกันด้วยนะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่ายังไม่แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะโบมองว่าคุณมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนครอบครัวในอนาคตร่วมกันแล้วนะอาจจะแบบว่า ซื้อที่ซื้อทางไหมอะไรแบบเนี้ย แล้วก็วางแผนเรื่องการศึกษาของบุตรหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินในอนาคตเราจะต้องแบบนี้แบบนี้นะเหมือนมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของแผนอนาคตค่ะจากคนที่เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าวุ่นวายเนาะวุ่นวายรู้สึกไม่สบายใจอยู่ด้วยกันแล้วไม่สบายใจอ่ะเหมือนช่วงนี้เหมือนคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นให้อิสระทางความคิดกันมากขึ้นทุกๆอย่างมันก็เลยไปในทิศทางที่ดีแล้วมีการหันหน้าเข้ามาหากันในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ว้าวมันเป็นโอกาสที่ดีมันเป็นอะไรที่ดีๆเป็นสัญญาที่ดีของคนมีคู่ชาวราศีตุลเลยนะ ก็ลองดูค่ะว่าคุณ มีแผนอะไรดังกล่าวนี้กันหรือเปล่านะคะทีนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะไม่เหมาะกับการนำไปตัดสินใจไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้เราไปตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมใครที่อยากจะดู ดวงเป็นการส่วนตัวหรือว่ามีแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตวางแผนอะไรเกี่ยวกับชีวิตแล้วอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ยทักมาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่าเนาะ เพราะว่า อย่างที่ย้ำอีกทีนึงอะค่ะมันไม่เหมือนกับการดูส่วนตัวนะไพ่ที่เปิดมาก็เป็นไพ่ของภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างกับหรือว่าอาจจะไม่ตรงบ้างกับบางคนก็ได้นะก็ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะก็ขอให้สิ่งที่ดีๆย้อนกลับไปอะไรที่ดีๆก็น้อมรับไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้นะไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเก็บไปน้อมรับแต่สิ่งที่ดีๆไปเท่านั้นนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะชาวราศีตุลค่ะบ๊ายบายค่ะ